สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้นะพบกับผมแดงมาเลกันอีกเช่นเคยนะสำหรับทางด้านของคนในกลุ่มเมื่อวานเนี่ยผมก็พาบวกไปได้หลายท่านเลยทีเดียวนะครับผมบอกไว้เลยนะ ถ้าตามผมเนี่ยไม่มีพลาดแน่นอนนะนำบวกให้ทุกท่านได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็นำมาด้วยกันทั้งหมด 3 คู่นะส่วนใครที่อยากได้แนวทางคู่อื่นเพิ่มเติม หรือว่าอยากได้ตัว VIP อย่างผมเนี่ยก็สามารถมารับได้ที่ในกลุ่มนะครับผมในกลุ่มผมเนี่ยก็แอดไลน์แอดเข้ามาเลย @dmy88 หรือว่านะครับสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับผมกลุ่ม VIP ของเราเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะไม่เงียบเหงาแน่นอนนะผมนำทางด้านของบอลสดด้วยนะบอลสเต็ปหรือว่าทางด้านของบอลตัวเต็งเนี่ยก็มีให้ด้วยสำหรับสมาชิกในกลุ่มเท่านั้นในกลุ่มของผมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะเข้ามาเนี่ยไม่มีการเก็บรายเดือนด้วยนะกิจกรรมก็มีอัปเดตให้ตลอดด้วยสำหรับสมาชิกในกลุ่มนะไม่อยากให้พลาดกันก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมขึ้นอยู่บนหน้าจอนี่เองนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้นะผมขอเลือกไปที่ของทางด้านบอลกระชับมิตรทีมชาติกันก่อนเลยนะคู่นี้เนี่ยผมขอให้ไปทางที่นิวซีแลนด์เปิดบ้านรับการมาของจีนนั่นเองนะครับผมนิวซีแลนด์เนี่ย ranking ของเขาอยู่ที่ 105 ของโลก ส่วนทางด้านของจีนตอนนี้อยู่ที่ 80 ของโลกนะ วันนี้นะนิวซีแลนด์เป็นเจ้าบ้านนะครับผมเปิดกำแพงกั้นมาอยู่ที่ครึ่งลูกนั่นเองนะ เรามาดูทางด้านของ Head to Head คู่นี้กันก่อนเลย Head to Head คู่นี้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยเจอกัน 3 นัดล่าสุดเนี่ยก็เสมอกันไปถึง 3 นัดเลยทีเดียวนะ เสมอกันไปที่1-1 ทั้ง 3 นัดเลยนะครับ ลองข้ามมาดูฟอร์มล่าสุดของทางด้านนิวซีแลนด์กันบ้าง นิวซีแลนด์นะ 5 นัดหลังสุดของเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะของใครได้เลย สะกดคำว่าชนะยังไม่ได้เลยนะ ซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านออสเตรเลียก็แพ้ไปถึง2-0นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็เจอกับทางด้านออสเตรเลียนี่แหละก็แพ้ถึง2-0นั่นเองนะ เราลองข้ามมาดูฟอร์มของทางด้านจีนกันบ้าง จีนเนี่ย 5 นัดหลังสุดก็ชนะมาเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับผม แต่เขาไปเจอทางด้านของ ทีมที่ มีอันดับค่อนข้างดีนะ ไปเจอของทางด้านซาอุดิก็เสมอกันไปที่1-1 แล้วก็บุกไปเยือนของทางด้านโอมานก็แพ้มา 2-0 แล้วเปิดบ้านรับการมาของทางด้านเกาหลีใต้นะ ตรงนี้แข่งกันที่สนามกลางนะครับผม ก็แพ้เกาหลีใต้มา3-0แล้วก็บุกไปเยือนของทางด้านญี่ปุ่นก็เสมอญี่ปุ่นได้0-0นะ ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดูดีเลยนัดนี้นะเสมอกับญี่ปุ่นได้นะ แล้วก็นัดล่าสุดเลยบุกไปเยือนของทางด้านฮ่องกงนะก็ชนะไปที่1-0นั่นเอง ส่วนฟอร์มการออกไปเยือนของเขาก็ถือว่าไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่เลยสำหรับทางด้านของจีนนะครับผม แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเสมอทางด้านญี่ปุ่น0-0นั่นเองนะ เรามาดูของทางด้านสูงคู่นี้ก่อนเลยว่าเปิดมาที่เท่าไหร่นะครับ สูงคู่นี้เนี่ยเปิดมาที่ 2.25 นั่นเอง คิดว่าวันนี้นะต่ำแรกน่าจะมาได้แน่นอนสำหรับทางด้านคู่นี้นะนิวซีแลนด์กับทางด้านจีนนะเพราะฉะนั้นนะผมขอเลือกเชียร์ไป ที่ต่ำแรกน่าจะดูดีกว่านะครับคู่นี้นะดูไม่ยากเลยนะฟอร์มคู่นี้เจอกันทีไรก็จบที่เสมอที่2ประตูต่อ1ขออภัยด้วยนะ คู่นี้เจอกันทีไรก็จบไปที่1ประตูต่อ1ทุกครั้งเลย3นัดล่าสุดที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นวันนี้นะ ต่ำแรกไปได้แน่นอนคู่นี้นะครับผมตามผมได้เลยนะมาต่อกันคู่ที่2นะครับคู่ที่2เนี่ยผมขอให้ไปทางด้านของทีมอย่างฮ่องกงกับสิงคโปร์กันบ้าง นะฮ่องกงเนี่ยอยู่ที่146ของโลกนะครับส่วนทางด้านของสิงคโปร์เนี่ยอยู่ที่160ของโลกถือว่าห่างกันไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับคู่นี้สำหรับ ranking นะคู่นี้เนี่ยฮ่องกงเนี่ยเปิด rate ราคามาที่ครึ่งลูกนั่นเองเตะกันเวลาทุ่มหนึ่งนะครับผมคู่นี้เรามาดู Head to Head คู่นี้กันก่อนนะ Head to Head คู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดเป็นทางด้านของฮ่องกงเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง3ครั้งนะครับผมเสมอกันไป2ครั้งซึ่งสิงคโปร์เนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะฮ่องกงได้เลย ส่วนนัดล่าสุดที่เคยเจอกันก็เจอกันในบ้านของสิงคโปร์ก็จบกันไปที่1-1นั่นเองนะครับผมเรามาดูฟอร์มของทางด้านฮ่องกงกันบ้างฮ่องกงฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเป็นการบุกไปเจอของทางด้านญี่ปุ่นเนี่ยก็แพ้ถึง6-0และบุกไปเจอของเกาหลีใต้เนี่ยเป็นทางด้านของสนามกลางนะครับผมก็แพ้ไป 3-0 ต่อมาก็มาเจอกับทางด้านพี่จีนเนี่ยพี่จีนก็ชนะไปได้1-0นะจากนัดนั้นเนี่ยฮ่องกงก็เปิดบ้านรับการมาของทางด้านพม่านะครับผมก็ชนะไปได้ที่2-0ส่วนนัดล่าสุดเลยนะก็เจอกับพม่าอีกทีหนึ่งเช่นเคยนะผมนัดนี้นะก็เสมอกันไปที่0-0นั่นเองนะเป็นทางด้านของรายการกระชับมิตรนะครับผม นัดล่าสุดที่เคยเจอกันพม่ากับฮ่องกงเนี่ยส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านของฮ่องกงอ่ะถือว่าค่อนข้างจะดูดีพอสมควรเลย5นัดล่าสุดรวมทุกรายการแล้วนะครับผมแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นแพ้ให้กับทางด้านอิหร่านไป0-2เท่านั้นนะครับส่วนฟอร์มนัดล่าสุดเลยก็เสมอกับพม่าไป0-0ถือว่าฮ่องกงเนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะการเล่นในบ้านของเขาตอนนี้เนี่ยเรามาดูฟอร์มของทางฝั่งสิงคโปร์กันบ้าง สิงคโปร์เนี่ยถือว่าฟอร์มช่วงนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าไปพลาดท่านัดล่าสุดเท่านั้นเองซึ่งผลงานนัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง3นัดรวดเลยทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะชนะของทางด้านมันดีฟ3-1ชนะของทางด้านพม่า 3-2 แล้วก็บุกไปชนะของทางทีมชาติลาว2-0นะครับแล้ววันที่30ธันวาคมปี2022ก่อนสิ้นปีเนี่ยเขาก็ เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านเวียดนามก็จบกันไปที่0-0ถือว่ายันเสมอกับเวียดนามได้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วนะสิงคโปร์นะ แต่ว่านัดล่าสุดของเขาก็ถือว่าค่อนข้างแย่พอสมควรเลยนะล่าสุดเนี่ยก็วันที่ 3 เดือนมกราคมปี 2023 ก็ต้นปีนะครับผมที่ผ่านมานี้ก็เป็นการบุกไปเยือนของทางด้านมาเลเซียก็แพ้มาเลเซียมาถึง 4-1 เลยทีเดียว ส่วนฟอร์มการออกไปเล่นของเขาเนี่ยถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย ฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ย แพ้ถึง 4 นัดทีเดียวนะผมชนะได้นัดเดียวเท่านั้นซึ่งบุกไปชนะลาวได้นะ2-0 นะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบุกไปเยือนกับทางด้านฮ่องกงนะผมคิดว่าไม่น่าจะไหวนะสำหรับทางด้านสิงคโปร์นะ คู่นี้เนี่ยผมขอเลือกเชียร์ไปทางด้านของสิงคโปร์ได้แน่นอนนะครับผมสิงคโปร์เนี่ยไปได้แน่นอนคิดว่าอาจจะกินเต็มด้วยซ้ำนะครับต่อมาคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันแล้วคู่สุดท้ายผมขอให้ไปทางด้านของทีมชาติฮังการีกับเอสโตเนียกันบ้างนะฮังการีนะอยู่ที่ 36 ของโลกนะครับส่วนทางด้านของเอสโตเนียเนี่ยอยู่ที่ 109 ของโลกเลยทีเดียวคู่นี้เนี่ยฮังการีเปิด rate ราคามาที่ 1 ช่วงตัวนะครับผมซึ่งเตะกันเวลา 1:30 เลยนะเตะกันค่อนข้างที่จะดึกพอสมควรนะเรามาดู Head to Head คู่นี้กันก่อนเลย Head to Head คู่นี้นะผลงาน 5 นัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านของเอสโตเนียเคยชนะของทางด้านฮังการีไปได้ 1 นัดเท่านั้นนะเมื่อปี 2003 แล้วนะผ่านมาก็ 20 ปีแล้วนะครับผมส่วนทางด้านของฮังการีเนี่ยเก็บชัยชนะถึง 3 นัดนะครับผมชนะเมื่อปี 2012 ได้ 1 ครั้งชนะเมื่อปี 2013 ได้ 1 ครั้งซึ่งล่าสุดที่เคยเจอกันก็เจอกันเมื่อปี 2018 นะครับปี 2018 เนี่ยคู่นี้เตะกัน 2 ครั้งนะ เมื่อวันที่ 16 เดือนตุลาคมเนี่ยก็เสมอกันไปที่ 3-3 นะส่วนเมื่อวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็เป็นทางด้านฮังการีชนะไปได้ 2-0 นั่นเองนะครับส่วนฟอร์มเจ้าบ้านอย่างฮังการีเนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียวนะ 5 นัดหลังสุดของเขานะครับผมเก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 ครั้งด้วยกันเสมอ 1 แพ้ 1 ซึ่งแพ้ของทางด้านอิตาลีเท่านั้นนะแพ้อิตาลีไป 2-0 นะครับผมชนะของทางด้านอังกฤษมาแล้ว 4-0 นะชนะเยอรมนี 1-0 นะซึ่งนัดล่าสุดเลยเปิดบ้านรับการมาของทางด้านกรีซนะครับผมก็เอาชนะกรีซมาได้ถึง 2-1 ฟอร์มการเล่นในบ้านก็ไม่ได้แย่นะครับฟอร์มการเล่นในบ้านของเขาเนี่ยนัดล่าสุดเลยก็เป็นทางด้านของรายการกระชับมิตรกับทางด้านประเทศกรีซนะครับผมก็ชนะกรีซไปได้ 2-1 นะถือว่าฮังการีเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับผมส่วนเรามาดูฟอร์มทีมเยือนอย่างทางด้านของเอสโตเนียกันบ้างเอสโตเนียเนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเขาก็ถือว่าค่อนข้างดูดีเลย 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการของเขาเนี่ยสะกดคำว่าแพ้ยังไม่เป็นเลยนะครับผมเสมอ 2 ชนะ 3 ซึ่งนัดล่าสุดเนี่ย บุกไปชนะฟินแลนด์ที่สนามกลางนะชนะ 1-0 เลยทีเดียวนะครับผมส่วนฟอร์มการออกไปเล่นนอกบ้านนัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็คือบุกไปเสมอกับทางด้านลัตเวียเนี่ยอยู่ที่ 133 ของโลกนะครับผมคิดดูแล้วกันก็ยังไปเสมอได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมขอเลือกเชียร์ไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างทีมชาติฮังการีน่าจะดูดีกว่านะผมฮังการีไปได้แน่นอนนะวันนี้เรามาดูทางด้านของสูงต่ำคู่นี้กันบ้างคู่นี้เนี่ยเปิดสูงมาที่ 2 ลูกครึ่งนะครับถือว่าเปิดมาไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นะ คิดว่าคู่นี้ครึ่งแรกจะมีสกอร์ได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะผมมองว่าคู่นี้จะไปทางด้านของทีมชาติฮังการีก็ไปได้นะหรือว่าจะไปทางด้านของสูงแรกผมก็คิดว่าไปได้เช่นกันแต่ว่าทางด้านของทีมชาติฮังการีผมคิดว่าเชียร์ไปทางด้านทีมชาติฮังการีเนี่ยโอกาสเข้าค่อนข้างจะสูงพอสมควรเลยนะครับผมก็3คู่แล้วกันนะวันนี้นะแนวทางของผมแดงมาเลย์นะครับส่วนใครเนี่ยที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมหรือว่าเป็นทางด้านของบอลสดเนี่ยก็นะอย่าลืม LINE แอดนะ @dmy88 เข้ามากันด้วยนะครับผมไม่พลาดแน่นอนนะผมพาบวกได้แน่นอนนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะ3คู่จัดมาให้เบาๆก่อนนะครับผมสำหรับทางด้านใน YouTube ของผมส่วนใครเนี่ยมาอยู่ในกลุ่มเนี่ยผมพาบวกได้แน่นอนนะสรุปผลสิ้นเดือนนะคนในกลุ่มของผมตอนนี้ก็มีอยู่ที่350กว่าท่านแล้วนะอยากให้ในกลุ่มเนี่ยโตไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะไม่อยากให้พลาดกันนะครับถ้าตามผมเนี่ยบวกแน่นอนนะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกๆท่านหรือว่ากราบลาทุกๆท่านก่อนนะสวัสดีครับ